สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆชาวดาวเนปจูนทุกท่าน วันนี้ผมก็จะมาสุ่มคาตานะใหม่ ให้ท่านผู้ชมได้ดู ว่ามันจะเกลือ หรือว่ามันจะถูกจริงเหมือนที่ GM เขาบอก อยากดูกันแล้วหรือยัง ก็ไปดู เขาไปชมคาตานะก่อนนะว่ามันเป็นยังไง นี่ไงคาตานะ โอ้โห แม่งแจ่มแมว แอคอาร์ตสมาร์ทด็อก เถเกิน โอ้ ลองมาถือดู โอ้โห เขากันดี โอ้โห โคตรเท เนี่ย โอ้โห โมเดลมันทำมาดีมาก โอ้โห อยากได้ละ งั้นเราก็ไปชมการสุ่มกันเลย ไปกันเลย Let's go เอา มันก็จะมีกดเบา 29 เพชร แล้วก็กดแรง 159 เพชรนะ เราก็ไปดูของรางวัลกันก่อนเลย ของรางวัลมันก็จะมีคาตานะ แล้วก็มอเตอร์ไซค์ แล้วก็ของท่าเต้น แล้วก็ไม้กระบองพวกนี้แหละ รางวัลทั้งหมด มีแค่นี้มั้งหรือว่าเน็ตผมช้า มาแล้วมาแล้ว เนี่ย มีไอวอลโอ้โห โคตรเท่ อยากได้จังเลย ของรางวัลเยอะมาก หาไปสุ่มกันเลย กดไปหนึ่งที โอ้โห ได้เกลือ กดไปครั้งที่สอง โอ้โห ได้เกลือ ครั้งที่สาม ไม่ใช่ละ เริ่มได้กลิ่นความเค็มละ ครั้งที่สี่ โอ้โห ท้าเดิม แม่งโคตรเกลือ ผมได้ละ ครั้งที่ห้า คาตานะมาแล้ว พ่อแม่พี่น้อง ชาวดาวเนปจูนทุกท่าน โอ้โห เอา เราได้คาตานะแล้ว เราก็ออกไปใส่กันเลย ไหนวะ อยู่ห้องแต่งตัวมั้ง ก็ไม่ใช่ อยู่ห้องปืน เขาไปใส่กันเลย คาตานะใหม่แมงแอนอาร์ตสมาร์ทด็อกว่ะ โอ้โห คาตานะผมก็มี 1 2 3 4 5 5 อันนะ แมงโคตรเทแอดอาร์ตสมาร์ทด็อกมากเลย อย่างล่อครับน้องๆ แม่งทำให้กูเปลืองเพชรไปอีกแล้วนะมึง GM โอ้โห แม่งโคตรเท เอาถ้าคุณติดตามผมถึง 100 เดี๋ยวผมจะทำกิจกรรมแจก 1,000 เพชรนะครับ งั้นผมก็ขอลา กันไปเพียงเท่านี้ ขอบคุณครับ